สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวรถ offroad ระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Jeep Wrangler ที เจ รุ่นใหม่ที่ยังคงความเป็น ดี เอ็น เอ Off-road ที่แฟนๆ ชื่นชอบ แต่ก็มีการอัปเกรดทั้งดีไซน์ภายนอก ภายในรวมถึงสมรรถนะเครื่องยนต์ที่พร้อมจะลุยทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Jeep Wrangler ที เจ สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ Wrangler รุ่นคลาสสิกเอาไว้ได้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าเจ็ดช่องอันโดดเด่นไฟหน้าทรงกลมที่เป็นเอกลักษณ์และตัวถังทรงเหลี่ยมที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง แต่ครั้งนี้มีการปรับให้ทันสมัยขึ้นด้วยชุดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ส่องสว่างคมชัดยิ่งขึ้นกันชนหน้าดีไซน์ใหม่เสริมความบึกบึนมากกว่าเดิม ฝากระโปรงหน้าใช้เส้นสายที่ชัดเจนและมีช่องดักลมที่ช่วยในเรื่องการระบายความร้อน ขณะที่ด้านข้างตัวรถยังคงความบึกบึนด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ รองรับล้อ offroad ไซส์ใหญ่พิเศษ สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย จุดเด่นอีกอย่างคือหลังคาแบบถอดได้ ที่ยังคงให้ความสนุกในการขับขี่เหมือนกับ Wrangler รุ่นก่อนก่อนคุณสามารถเปิดโล่งเพื่อรับลมธรรมชาติได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือการผจญภัยบนเส้นทางธรรมชาติ ด้านหลังตัวรถยังมาพร้อมยางอะไหล่แขวนท้ายแบบดั้งเดิม พร้อมไฟท้ายเลดทรงเหลี่ยมที่ช่วยให้ลุคด้านหลังดูดุดันและแข็งแรง ต่อมาที่การออกแบบภายใน Jeep Wrangler ที เจ สองพันยี่สิบหก มีการอัปเกรดครั้งใหญ่เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ห้องโดยสารถูกปรับให้หรูหราและทันสมัยขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มหนังพรีเมียมที่ให้ความสบายแม้ขับทางไกล หน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วมาพร้อมระบบ Uconnect รุ่นล่าสุดรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงพรีเมียมจาก Alpine ที่ให้มิติของเสียงเต็มอิ่มเพิ่มบรรยากาศในการขับขี่ให้สนุกยิ่งขึ้น แผงคอนโซลหน้าออกแบบมาให้ใช้งานง่าย และยังคงความดุดันตามสไตล์ jeep แต่แทรกด้วยความโมเดิร์นมีจอแสดงผลดิจิทัลขนาด สิบจุดห้า นิ้วหลังพวงมาลัยที่สามารถแสดงข้อมูลการขับขี่โหมด offroad และระบบนำทางได้ครบถ้วนภายในยังมีระบบ Ambient Light ที่สามารถเลือกสีได้ตามต้องการทำให้บรรยากาศห้องโดยสารไม่แข็งทื่อเกินไป ในเรื่องพื้นที่ใช้สอย Jeep Wrangler ที เจ ยังคงตอบโจทย์คนรักการเดินทางได้เป็นอย่างดี เบาะหลังสามารถพับแยกเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ มีช่องเก็บของกระจายอยู่ทั่วห้องโดยสาร และยังคงมีพื้นยางกันน้ำที่เหมาะสำหรับการใช้งานแบบ offroad หรือแม้กระทั่งการล้างทำความสะอาดหลังจากการลุยโคลน มาดูกันที่สมรรถนะ Jeep Wrangler ที เจ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังหลายทางเลือกเริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดหก ลิตรให้กำลังประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้าแรงบิด สามร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร ที่เหมาะสำหรับการขับใช้งานทั่วไป รวมถึงมีเครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบที่ให้แรงม้าสูงกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แต่เน้นแรงบิดที่ตอบสนองได้ไวในการขับในเมืองหรือบนเส้นทางขรุขระ นอกจากนี้ยังมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่ใช้เทคโนโลยี ซี เอ็กซ์ ซึ่งได้รับความนิยมสูงในตลาดอเมริกาและยุโรป สามารถขับด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางราว สี่สิบ กิโลเมตร เหมาะกับการใช้งานในเมือง และยังคงสมรรถนะการลุยแบบ offroad ได้เหมือนเดิม เกียร์ที่ให้มาเป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Command Track และ Rock Track ที่เป็นจุดขายของ Jeep การขับขี่ offroad ยังคงเป็นจุดเด่น Wrangler ที เจ รุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบบล็อกเฟืองดิฟทั้งด้านหน้าและหลัง ระบบตัดต่อกันสาดและความสูงใต้ท้องรถที่มากกว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรทำให้สามารถลุยน้ำได้ลึกถึง แปดสิบ เซนติเมตร และปีนไต่หินได้อย่างมั่นใจ ด้านความปลอดภัย Wrangler ที เจ สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบช่วยขับขี่สมัยใหม่ อาทิระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวในเส้นทางขรุขระ รวมถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับ offroad ปลอดภัยและสะดวกขึ้น ในส่วนของราคา Jeep Wrangler ที เจ สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายรุ่นย่อย โดยราคาเริ่มต้นในตลาดต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทไทย ส่วนรุ่น Rubicon หรือรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ offroad ครบครัน ราคาจะสูงขึ้นไปถึงราวๆ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทไทยแน่นอนว่าราคาจริงในไทยอาจสูงกว่านี้เนื่องจากภาษีนำเข้า สรุปแล้ว Jeep Wrangler ที เจ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความเป็นรถ offroad ระดับตำนานที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนที่รักการผจญภัย ต้องการรถที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ โดยไม่ทิ้งความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้เบื้องหลังนี่คือทั้งหมดสำหรับรีวิว Jeep Wrangler ที เจ ปี สองพันยี่สิบหก จาก Wheel Wonder ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆ ที่เราจะนำมาให้ชมกันในครั้งต่อไปครับ